คุณหมอหนุ่มรูปหล่อผู้มีบทเด่นในช่วงแรกๆของโคนัน และเขายังเป็นอีกคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาจากองค์กรชุดดำ โดยได้รับการช่วยเหลือจาก เอฟ บี ไอ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณหมอหนุ่มรูปหล่ออาราอิเดะ โทโมอากิ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ คุณหมออาราอิเดะนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปีที่ สี่ ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มุมอับในที่มืด ซึ่งเขานั้นเป็นลูกชายคนเดียวของคุณหมออาราอิเดะโยชิเทรุ โดยตอนแรกๆนั้นเขาจะช่วยงานคุณพ่ออยู่ที่คลินิก แต่ภายหลังเขาก็ได้มาทำงานเป็นคุณหมอประจำคลินิกอย่างเต็มตัว หลังจากที่พ่อของเขานั้นเสียชีวิตไป และยังได้ทำงานเป็นหมอและโค้ชให้กับชมรมบาสเกตบอลประจำโรงเรียนมัธยมเทตันอีกด้วย คุณหมออาราอิเดะเคยเป็นนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยโตเกียว ซึ่งในช่วงนั้นเขาได้ดูแลผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ชื่อยาสุโมโตะฮิคารุ และต่อมาเธอก็ได้เข้ามาทำงานที่บ้านของหมออาราอิเดะในฐานะแม่บ้าน ซึ่งคุณหมออาราอิเดะได้มาเจอกับโคนันและลุงโมริโคโกโร่ตอนที่ไปรักษาตัวกับคุณหมออาราอิเดะโยชิโทรุซึ่งเป็นพ่อของเขาและได้เชิญให้ลุงโมรินั้นพาครอบครัวมาที่บ้าน ซึ่งรันกับโคนันก็ได้ติดตามไปด้วย และได้มีโอกาสทานอาหารเย็นร่วมกันจนได้พบเจอกัน ซึ่งในช่วงแรกๆโคนันได้เห็นรันดีดาที่ได้พบกับคุณหมออาราอิเดะมากเป็นพิเศษ จึงทำให้รู้สึกเคืองๆอยู่ไม่น้อย หลังจากที่เกิดคดีฆาตกรรมไม่คาดฝันขึ้นที่แม่เลี้ยงของคุณหมออาราอิเดะได้ทำการฆาตกรรมพ่อของเขารันก็ได้ไปขอยืมสเวตเตอร์ของคุณหมออาราอิเดะเพราะชอบลายของเสื้อและจะนำไปถักให้กับชินิจินั่นเอง ด้านบุคลิกและนิสัยของคุณหมออาราอิเดะนั้นเขาเป็นหนุ่มหล่อที่ใจดีและคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ เขามีความเชื่อและยึดมั่นในความดีของมนุษย์ และบางครั้งก็ดูเหมือนจะเชื่อมากไปด้วยซ้ำถือว่าเป็นคุณหมอที่สุดหล่อและมองโลกในแง่ดีสุดๆไปเลย ซึ่งอย่างที่บอกในตอนแรกนั้นว่าคุณหมออาราอิเดะเคยถูกปองร้ายจากองค์กรชุดดำนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อการเข้าไปใกล้และสืบสวนคดีที่ไฮบาระเกี่ยวข้องกับคุณลุงโมริโคโกโร่และโคนันจึงทำให้เบลมอสนั้นเลือกปลอมตัวเป็นคุณหมออาราอิเดะเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายและการจะปลอมตัวให้แนบเนียนที่สุดก็ต้องทำให้คุณหมออาราอิเดะตัวจริงนั้นหายสาบสูญไปจากโลกนี้ด้วยเพราะถ้ามีหมออาราอิเดะสองคนปรากฏตัวออกมาแล้วก็ความลับก็จะแตกอย่างแน่นอนทำให้องค์กรชุดดำต้องสั่งเก็บหมออาราอิเดะเพื่อให้เบลมอสนั้นทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นแต่โชคดีที่คุณหมออาราอิเดะได้ทาง เอฟ บี ไอ ที่สงสัยว่าเบลมอสกำลังจะปลอมตัวเป็นเขาช่วยเอาไว้ได้ทันจากนั้นก็ส่งตัวไปอยู่ที่ต่างประเทศเพื่อความปลอดภัยและหลังจากนั้นเป็นต้นมาเบลมอสก็ปลอมตัวเป็นคุณหมออาราอิเดะจนกระทั่งมาถูกเปิดเผยในโคนันปีที่ แปด ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ปะทะองค์กรชุดดำปริศนาคูณสองในคืนเดือนเพ็ญนั่นเองโดยที่ปัจจุบันนั้นหลังจากที่เบลมอสได้เลิกปลอมตัวเป็นคุณหมออาราอิเดะแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่นพร้อมกับครอบครัวและเปิดคลินิกตามเดิมนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของคุณหมออาราอิเดะ โทโมอากิที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ